นิทานเรื่อง กระจกแห่งความจริง การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ดูเงียบสงบ และเต็มไปด้วยธรรมชาติสวยงาม หมู่บ้านนี้เป็นที่อยู่ของผู้คนที่ดูเหมือนจะมีความสุขอยู่ทุกวัน พวกเขาต่างใช้ชีวิตด้วยรอยยิ้ม และผู้คนต่างดูเหมือนจะมีความเป็นกันเองและช่วยเหลือกันเสมอ ในหมู่บ้านแห่งนี้มีชายชราคนหนึ่งชื่อว่า ลุงทรง ซึ่งเป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านทุกคน เขาเป็นผู้มีปัญญาและมักให้คำปรึกษาที่ดีเมื่อใครก็ตามมีปัญหา ผู้คนต่างเชื่อว่า ลุงทรงรู้จักความลับแห่งความสุขและความสงบในชีวิต แต่ในความเป็นจริง ลุงทรงรู้สึกว่าผู้คนในหมู่บ้านนั้นไม่ได้มีความสุขอย่างแท้จริง เขาสังเกตว่าพวกเขามักจะซ่อนความรู้สึกที่แท้จริงของตนเองไว้เบื้องหลัง แต่ภายในใจเต็มไปด้วยความโลภ ความอิจฉาริษยา และความไม่พอใจ ลุงทรงคิดว่าคงถึงเวลาที่ต้องช่วยให้ชาวบ้านเหล่านี้เผชิญหน้ากับความจริงภายในตัวเอง วันหนึ่ง ลุงทรงจึงสร้างกระจกแห่งความจริงขึ้นมา กระจกนี้ไม่ใช่กระจกธรรมดา แต่มันสามารถสะท้อนความรู้สึกและความจริงใจในจิตใจของคนที่มองเข้าไปว่า คนผู้นั้นจะซ่อนความรู้สึกอะไรไว้ กระจกจะเผยให้เห็นทุกอย่างออกมาอย่างชัดเจน ลุงทรงนำกระจกนี้ไปวางไว้ลานกลางหมู่บ้าน และบอกชาวบ้านว่า ใครก็ตามที่อยากค้นพบความสุขที่แท้จริงในชีวิต ควรมองเข้าไปในกระจกนี้ ชาวบ้านรู้สึกตื่นเต้นและอยากรู้ว่ากระจกนี้ทำให้พวกเขามีความสุขได้อย่างไร คนแรกที่เข้ามามองในกระจกคือ นายสม ชายหนุ่มผู้ร่ำรวยและประสบความสำเร็จในธุรกิจ ทุกคนต่างชื่นชมเขาเพราะเขามีทรัพย์สินมากมาย และดูเหมือนจะมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ แต่เมื่อเขามองเข้าไปในกระจก เขากลับเห็นภาพตัวเองที่เต็มไปด้วยความว่างเปล่าในใจ เขาเห็นว่าความโลภและการสะสมทรัพย์สินทำให้เขารู้สึกไม่พอใจและอ้างว้าง แม้จะมีทุกสิ่งที่ต้องการ เขาหลบตาจากกระจกและเดินจากไปด้วยความตกใจ คนถัดมาคือ นางอิ่ม แม่บ้านที่เป็นที่รู้จักในหมู่บ้าน ว่าเป็นคนใจดีและชอบช่วยเหลือผู้อื่น แต่เมื่อเธอมองเข้าไปในกระจก เธอเห็นภาพของตนเองที่ถูกปกคลุมด้วยความอิจฉาริษยาต่อผู้คนที่เธอช่วยเหลือ ภายในใจของเธอเต็มไปด้วยความไม่พอใจที่คนอื่นประสบความสำเร็จมากกว่าเธอ ทั้งๆที่เธอเป็นคนช่วยเหลือพวกเขา เธอรู้สึกอายและเดินจากไปด้วยความรู้สึกเสียใจในสิ่งที่เธอค้นพบ เมื่อเวลาผ่านไป ชาวบ้านคนอื่นๆ ก็เข้ามามองกระจกเช่นเดียวกัน แต่ทุกคนล้วนเห็นสิ่งที่เขาไม่อยากยอมรับ พวกเขาต่างหนีห่างจากกระจก และไม่อยากเผชิญหน้ากับความจริงที่ถูกซ่อนอยู่ภายในใจ กระทั่งวันหนึ่ง ลุงทรงตัดสินใจเรียกชาวบ้านทั้งหมด มารวมตัวกันกลางหมู่บ้าน เขาพูดด้วยน้ำเสียงเรียบง่ายว่า กระจกแห่งความจริง ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำให้พวกเจ้ารู้สึกแย่ มันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้พวกเจ้าได้เห็นความจริงในตัวเอง พวกเจ้าไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แต่พวกเจ้าควรยอมรับความไม่สมบูรณ์ของตนเอง เพื่อจะได้เริ่มเปลี่ยนแปลงมัน ชาวบ้านเริ่มเข้าใจว่าความสุขที่แท้จริงไม่สามารถถูกสร้างขึ้นจากการหลอกตัวเองหรือผู้อื่น ความสุขที่แท้จริงเกิดจากการยอมรับข้อบกพร่องของตนเอง และการพยายามปรับปรุงตนให้ดีขึ้น ด้วยความจริงใจและความเมตตาต่อตนเองและผู้อื่น หลังจากนั้น ชาวบ้านหลายคนเริ่มกลับมาที่กระจกอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะอยากรู้ว่าตนเองเป็นอย่างไร แต่เพราะเขาอยากพัฒนาตนเองให้ดีขึ้น บางคนเริ่มปล่อยวางจากความโลภและความอิจฉา บางคนเรียนรู้ที่จะพอใจในสิ่งที่ตนเองมี และบางคนกลับมามีรอยยิ้มที่มาจากความสุขที่แท้จริง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความจริงในชีวิตนั้นยากที่จะเผชิญหน้า แต่ถ้าเรากล้ายอมรับและเผชิญกับมัน เราจะได้เรียนรู้ถึงหนทางที่นำไปสู่ความสุขที่แท้จริง การหลอกตัวเองหรือผู้อื่นไม่ได้นำความสุขมาให้ แต่การเผชิญหน้ากับความจริงและการเปลี่ยนแปลงตนเองอย่างจริงใจต่างหาก ที่จะนำเราไปสู่ความสงบในใจ นิทานเรื่อง ดินสอกับยางลบ กาลครั้งหนึ่ง มีดินสอและยางลบคู่หนึ่งที่ถูกเก็บอยู่ในกล่องเครื่องเขียนเล็กๆบนโต๊ะเรียนของเด็กชายคนหนึ่ง ทั้งดินสอและยางลบใช้ชีวิตไปด้วยกันในกล่องนี้มาตั้งแต่เกิด พวกเขามักจะถูกหยิบออกมาใช้ในการเขียนและลบอยู่เสมอ ทำให้พวกเขาเริ่มพัฒนามิตรภาพที่ลึกซึ้งต่อกัน ดินสอเป็นตัวแทนของการสร้างสรรค์ เขารู้สึกภาคภูมิใจในทุกครั้งที่เขาเขียนข้อความ รูปภาพ หรือเรื่องราวต่างๆ ให้เด็กชายได้ใช้งาน เขาชอบที่เห็นหน้ากระดาษว่างๆ ถูกเติมด้วยเส้นสายและคำพูด และรู้สึกว่าเขามีความสำคัญต่อการเรียนรู้ของเด็กชาย ส่วนยางลบ แม้จะรู้สึกมีความสุขที่ได้ช่วยแก้ไขข้อผิดพลาดของดินสอ แต่เขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกน้อยใจ เพราะทุกครั้งที่เขาถูกใช้งาน เขาต้องสูญเสียส่วนหนึ่งของตัวเองไปทีละน้อย ยิ่งถูกใช้มาก ยางลบก็ยิ่งเล็กลงเรื่อยๆ เขามักจะบ่นกับดินสอว่า ข้ารู้สึกเหมือนข้ากำลังหายไปเรื่อยๆ ทุกครั้งที่ข้าลบสิ่งที่เจ้าวาดหรือเขียน ข้าไม่อยากถูกใช้งานอีกแล้ว ดินสอได้ยินดังนั้นก็นิ่งไปชั่วครู่ ก่อนจะตอบอย่างใจดีว่า ข้าก็เข้าใจความรู้สึกของเจ้า แต่การที่เจ้าลบข้อผิดพลาดนั้นสำคัญมาก ข้ารู้สึกดีทุกครั้งที่ได้เห็นหน้ากระดาษสะอาดสะอ้าน เพราะนั่นหมายถึงว่า เราช่วยกันทำให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบขึ้น เจ้าช่วยข้าแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาด และนั่นเป็นสิ่งที่มีค่า ยางลบฟังแล้ว แต่ก็ยังไม่คลายความกังวล แต่ในขณะที่ข้าทำหน้าที่นั้น ข้าก็สูญเสียตัวเองไปเรื่อย ข้ากลัวว่าวันหนึ่งข้าจะไม่เหลืออะไรเลย ดินสอยิ้มเล็กน้อยแล้วตอบว่า ถึงแม้เจ้าจะเล็กลง แต่สิ่งที่เจ้าทำเพื่อข้ามีความหมายมาก มิตรภาพระหว่างเราไม่ได้วัดด้วยว่ารูปร่างของเจ้าเป็นอย่างไร แต่คือการที่เราได้ช่วยเหลือกันและกัน ข้าเองก็เช่นกัน ข้าเขียนไปเรื่อย แต่วันหนึ่งข้าก็จะสั้นลงเหมือนกับเจ้า เราต่างมีบทบาทหน้าที่ที่เราต้องทำ แต่การที่เราช่วยกันทำให้เด็กชายเรียนรู้และเติบโตขึ้น เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ยางลบฟังแล้วรู้สึกอุ่นใจขึ้น เขาเริ่มเข้าใจว่าหน้าที่ของตนนั้นมีค่าไม่แพ้กัน ถึงแม้ว่าตนจะสูญเสียตัวเองไปทีละน้อย แต่ทุกการลบก็เป็นการช่วยให้เด็กชายและดินสอได้ทำสิ่งที่ดียิ่งขึ้น เมื่อคิดได้เช่นนี้ ยางลบก็เลิกบ่นและรู้สึกมีความสุขมากขึ้นกับบทบาทของตนเอง หลายปีผ่านไป เด็กชายค่อยๆโตขึ้น ดินสอและยางลบก็เริ่มสั้นลงเรื่อยๆ จนในที่สุด ดินสอแทบจะไม่ได้ใช้อีกต่อไป ส่วนยางลบก็เหลือเพียงชิ้นเล็กๆที่แทบจับไม่ถนัดมือ แต่ทั้งสองก็ไม่เคยรู้สึกเสียใจ เพราะพวกเขาได้ทำหน้าที่ของตนเองอย่างดีที่สุดแล้ว เด็กชายคนเดิมที่เติบโตเป็นชายหนุ่ม ยังคงจดจำดินสอและยางลบที่เคยช่วยเขาเรียนรู้ได้เสมอ เขาเก็บดินสอและยางลบชิ้นเล็กๆนั้นไว้ในกล่อง เพื่อระลึกถึงวันเวลาที่เขาเคยใช้มันสร้างสรรค์งานต่างๆ ดินสอและยางลบแม้จะเล็กลง แต่ก็ยังคงอยู่ในความทรงจำเสมอ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แม้เราจะสูญเสียบางสิ่งในระหว่างทางของการช่วยเหลือผู้อื่น แต่การเสียสละนั้นมีคุณค่าและมีความหมายต่อทั้งเราและคนที่เราได้ช่วยเหลือ การทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดในวันนี้ จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จในวันข้างหน้า นิทานเรื่อง ดวงดาวแห่งปัญญา ณ หมู่บ้านเล็กๆ มีเด็กน้อยชื่อนบ ผู้มีหัวใจเปี่ยมไปด้วยความสงสัยใคร่รู้ในธรรมชาติรอบตัว แต่ในขณะเดียวกัน เขากลับรู้สึกว่างเปล่าและสับสนในเส้นทางชีวิตของตนเอง นบมักจะถามผู้ใหญ่เกี่ยวกับความหมายของชีวิต ความสุข และความทุกข์ แต่ไม่เคยได้รับคำตอบที่ทำให้เขาพอใจ วันหนึ่ง ขณะที่นบเดินเล่นอยู่ในทุ่งนาหลังบ้าน เขาได้พบกับชายชราผู้มีลักษณะท่าทางเรียบง่าย แต่ดวงตากลับส่องประกายเหมือนดวงดาวที่เปี่ยมด้วยปัญญา ชายชราทักทายนบและบอกเล่าเรื่องราวที่ดูเหมือนจะเปลี่ยนชีวิตของเด็กน้อยไปตลอดกาล ชายชราผู้ปราดเปรื่องได้เล่าถึงการเดินทางของดวงดาว ดวงดาวทุกดวงเปล่งประกายอยู่ท่ามกลางความมืดมิดบนท้องฟ้า แต่ทุกดวงนั้นเริ่มต้นจากก้อนหินเล็กๆ ที่หลอมรวมเป็นพลังความร้อนจนเกิดเป็นแสงสว่างในที่สุด ชายชราบอกนบว่า เช่นเดียวกับมนุษย์ทุกคนก็เปรียบเสมือนดวงดาว พวกเขาต้องพบกับอุปสรรค ความทุกข์ และความผิดหวัง แต่สิ่งเหล่านี้ก็เป็นแรงผลักดันที่ทำให้พวกเขาเปล่งประกายได้เช่นกัน นบฟังแล้วรู้สึกถึงแรงบันดาลใจใหม่ เขาตัดสินใจที่จะเริ่มต้นเส้นทางของตนเอง เขาเริ่มจากการเรียนรู้และสังเกตธรรมชาติรอบตัว ฝึกสมาธิเพื่อค้นหาความสงบภายใน และใช้ความทุกข์ในชีวิตเป็นบทเรียนเพื่อเสริมสร้างปัญญา เวลาผ่านไป นบได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีจิตใจงดงาม และด้วยการสอนของชายชราในวันนั้น เขาได้ช่วยเหลือผู้อื่นในการค้นพบแสงสว่างภายในตนเอง ทำให้หมู่บ้านเล็กๆนั้น เปรียบเสมือนดวงดาวที่เปล่งประกายอยู่บนโลกนี้ตลอดกาล นิทานเรื่องนี้ สอนให้รู้ว่า ชีวิตของมนุษย์เปรียบเสมือนดวงดาวที่ต้องฝ่าฟันความมืดมิด ก่อนจะเปล่งแสงได้ ความทุกข์และอุปสรรคเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่หากรู้จักใช้มันเป็นเครื่องมือในการเสริมสร้างปัญญา ชีวิตก็จะส่องประกายได้ในที่สุด นิทานเรื่อง เงาแห่งเมืองหลวง การละครั้งหนึ่งในเมืองหลวงที่เจริญรุ่งเรือง มีผู้คนมากมายเดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศ เพื่อแสวงหาชีวิตที่ดีกว่า เมืองนี้เต็มไปด้วยตึกสูงระฟ้า แสงสีที่ส่องประกายสว่างไสวตลอดทั้งวันและคืน ผู้คนก็ต่างวิ่งตามความฝันและความสำเร็จในอาชีพการงาน แต่ภายใต้แสงไฟเหล่านั้น มีเรื่องราวของความเหนื่อยล้า ความโดดเดี่ยว และความกดดันซ่อนอยู่ในทุกมุมเมือง ณ บริเวณกลางเมือง มีจัตุรัสใหญ่ที่เต็มไปด้วยผู้คนในทุกๆวัน ที่นี่คือสถานที่ที่ทุกคนมาเพื่อพักผ่อน พบปะ หรือชื่นชมความงามของเมืองใหญ่ แต่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้น ที่สังเกตเห็น ลุงปื๊ด ชายชราผู้ไร้บ้าน ซึ่งอาศัยอยู่ใต้สะพานที่เชื่อมระหว่างจัตุรัสและถนนใหญ่ ลุงปื๊ดเคยเป็นชาวนาจากหมู่บ้านชนบท แต่เขาตัดสินใจย้ายมาที่เมืองหลวงในวัยหนุ่ม เพื่อหาโอกาสใหม่ๆที่จะสร้างชีวิตที่ดีกว่า แต่โชคชะตาไม่ได้เป็นอย่างที่ลุงปื๊ดคิด เมื่อมาถึงเมืองหลวง เขาพบว่ามันเต็มไปด้วยการแข่งขันและความเครียดที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อน จากที่เคยมีครอบครัวและที่ดินทำกิน ในที่สุด ลุงปื๊ดกลับกลายเป็นคนไร้บ้าน ผู้คนในเมืองหลวงมักจะเมินเฉยต่อเขา และบางครั้งก็ทำเหมือนว่าเขาเป็นเพียงเงาในเมืองใหญ่ที่ไม่มีใครอยากเห็น วันหนึ่ง ขณะที่ลุงปื๊ดนั่งอยู่ใต้สะพาน พลางพยายามอุ่นร่างกายจากอากาศหนาว เขาได้พบกับ หนูฝ้าย เด็กสาววัยรุ่นที่เพิ่งย้ายเข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยในเมืองหลวง หนูฝ้ายเป็นเด็กที่สดใสและมีความฝันมากมาย เธอหวังว่าการมาเรียนในเมืองหลวง จะเป็นกุญแจที่จะนำพาเธอไปสู่ชีวิตที่ประสบความสำเร็จ หนูฝ้ายเห็นลุงปื๊ดและเกิดความสงสัยว่าเขาเป็นใคร ทำไมเขาถึงมาอาศัยอยู่ใต้สะพานแห่งนี้ หนูฝ้ายเริ่มต้นบทสนทนากับลุงปื๊ด แม้ตอนแรกเธอจะรู้สึกกลัวเล็กน้อย แต่เมื่อได้พูดคุยกัน เธอกลับพบว่า ลุงปื๊ดเป็นคนที่มีประสบการณ์ชีวิตมากมาย และเต็มไปด้วยความเมตตา ลุงปื๊ดเล่าเรื่องราวชีวิตของเขาให้หนูฝ้ายฟัง เรื่องของการเดินทางจากหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยทุ่งนาและธรรมชาติสวยงาม มายังเมืองหลวงที่เขาหวังจะสร้างชีวิตใหม่ แต่ทุกอย่างกลับไม่ได้เป็นอย่างตามที่เขาฝัน ลุงปื๊ดบอกกับหนูฝ้ายว่า แม้เมืองหลวงจะเต็มไปด้วยโอกาส แต่มันก็เป็นที่ที่คนสามารถสูญเสียตัวตนและความฝันได้ง่ายดายเช่นกัน ถ้าหากพวกเขาลืมความสำคัญของความสุขที่แท้จริง หนูฝ้ายได้ฟังแล้วเกิดความคิด เธอเริ่มตระหนักว่าการแสวงหาความสำเร็จในเมืองใหญ่ อาจจะทำให้เธอหลงลืมคุณค่าที่แท้จริงของชีวิต เธอเริ่มเห็นว่าผู้คนมากมายในเมืองนี้ต่างก็เหมือนกับลุงปื๊ด พวกเขาวิ่งตามความฝันโดยไม่รู้เลยว่า ความฝันนั้นอาจจะทำให้พวกเขาสูญเสียสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต นั่นก็คือ ความสงบสุขและความสุขในปัจจุบัน หลังจากนั้น หนูฝ้ายกลายเป็นเพื่อนกับลุงปื๊ด และเธอก็เริ่มมองหาวิธีที่จะช่วยเหลือผู้คนที่ถูกละเลยในสังคมเมือง เธอเข้าร่วมกลุ่มอาสาสมัครที่ทำงานเพื่อช่วยเหลือคนไร้บ้าน และคนยากจนในเมืองหลวง เธอเรียนรู้ว่าความสำเร็จไม่ใช่เพียงแค่การมีเงินหรือชื่อเสียง แต่เป็นการมีความสุขจากการได้ช่วยเหลือผู้อื่น และรักษาความเป็นมนุษย์ในตัวเองไว้ ในเวลาเดียวกัน ลุงปื๊ดได้รับการช่วยเหลือจากหนูฝ้ายและกลุ่มอาสาสมัคร เขาได้รับที่อยู่อาศัยชั่วคราว และมีโอกาสที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ แม้ว่าเขาจะไม่กลับไปมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบเหมือนก่อนหน้านี้ แต่เขาได้พบกับความสงบภายในใจจากการเรียนรู้ที่จะยอมรับชีวิตตามที่เป็น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เงาแห่งเมืองหลวงสะท้อนให้เห็นถึงความเป็นจริงของชีวิตในสังคมเมือง ที่เต็มไปด้วยความรีบเร่งและการแข่งขัน ผู้คนมากมายอาจจะหลงลืมคุณค่าที่แท้จริงของชีวิต และปล่อยให้ความสำเร็จในทางวัตถุ เป็นเป้าหมายสำคัญ จนกระทั่งลืมที่จะดูแลตนเองและผู้อื่น การช่วยเหลือผู้อื่น และการมีความสุขจากการใช้ชีวิตอย่างมีจิตเมตตา เป็นสิ่งที่ทำให้เราพบความสุขที่แท้จริงในชีวิต อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องอุเบกขา Channel ของเราด้วยนะครับ